ล่าสุดเนี่ยนะครับแน่นอนเพจอะไรจิตดีมีการโพสต์หลังจากเราทิ้งไข่ใส่เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะเพจ Army Military Force สำรองนะคะมีการโพสต์ภาพค่ะคุณผู้ชมขณะที่เครื่องบินขับไล่ F16 กำลังบินเหนือจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชานะคะก็มีการโพสต์ออกมา
แล้วก็ทิ้งไข่ในที่มั่นของเขา
ตอนช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะนี่ค่ะ เป็นภาพว่าเครื่องบิน F16 ของเราเนี่ยค่ะบินเหนืออยู่ในพื้นที่ของฝั่งกัมพูชา
ได้ไหมครับ อ่าดูนะฮะเปิดขึ้นมาเลยครับ
គឺថាលេងកប៉ាល់ខ្លាំងមែនទែនគឺថាពួកខ្ញុំភ័យខ្លាំងមែនទែនអស់គ្នាអើយអូយព្រះអើយជួយថែរក្សាកូនចៅផងអូយភ័យដល់គ្នាអើយអូយជួយជួយផងពុកម៉ែ
ครับอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะเพราะถ้าคุณผู้ชมจำได้ ทีมงานเปิดเพจที่ทางด้านของทหารเราชี้แจงขึ้นมาสักนิดหนึ่งที่ว่าเมื่อกี้นี้เราทิ้งไข่และนี่คือฝั่งเขาที่ให้เห็น
ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือฝั่งของเขากับสิ่งที่เขาได้ทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นอกจากนี้จะเห็นทหารเขมรหลบซ่อนในบ้านนี่ดูนะฮะ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมฮะจะเห็นทหารเขมรนะฮะหลบซ่อนในบังเกอร์นี่คืออีกชุดหนึ่งอ่าเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับ
នេះបានទៅហ៊ានណាជាងយើងចាស់
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหลบนะฮะนี่คือสิ่งที่เรายืนยันว่าเราชอบทำในการเปิดฉากเพราะคุณเปิดก่อน นี่เอาเปิดเสียงด้วยสิครับทีมงาน ล่าสุดทหารเขมรเกิดความหวาดกลัวจากการที่ถูกตอบโต้อย่างเป็นทางการ นอกจากนี้คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าทหารกัมพูชาเองเมื่อตอนหกโมงเย็นก็พยายามจะตอบโต้โดยการยิงระบบจรวดไหลลำกล้องเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าจากในฝั่งของอุดรมีชัยเพื่อหวังจะโจมตีพื้นที่สุรินทร์ของเราเหมือนกันซึ่งต้องขอบคุณเพราะเอาจริงอยากให้เขมรโพสต์เยอะๆนะฮะให้เขมรโพสต์เยอะๆนี่โพสต์เลยฮะว่ายิงจากไหนโพสต์ให้หมด นี่ นี่คือเขมรโพสต์กันเองนะฮะย้ำอาทีมงานเอาบาลงก่อนครับเห็นไหมฮะ ดูบ้างฮะ เพราะฉะนั้นทหารเราก็คงทราบเขายิงมาจากจังหวัดอุดรมีชัยเชื่อว่าไม่เกินความสามารถพี่น้องทหารไทยจะรู้พิกัดว่ามันยิงจากไหนแล้วมันจะยิงเข้ามาที่สุรินทร์นี่ฮะ คู่กันกับเมื่อกี้ที่ทหารเขาหลบกันอยู่ในอุโมงค์หน่อยสิ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้พี่น้องประชาชนอย่างที่น้องแนนสกิตรีได้รายงานคือจริงๆแล้วสุรินทร์เนี่ยมีปรากฏการณ์เหตุการณ์ที่คนไทยเราเองเนี่ยอพยพกันเป็นแสนและยังไม่นับรวมการสูญเสียนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ดูว่าฝั่งเขาฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้จริงๆมีหลายจังหวัดมากอย่างที่บอกเราร่วมกันติดแฮชแท็กในโลกโซเชียลอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะกัมพูชายิงก่อน อุบลราชธานีคุณผู้ชมฮะ ก็สำคัญเพราะ F16 ของเราเนี่ยให้ดูโพสต์จากกองทัพภาคที่สองก่อน สิบโมงห้าสิบเอ็ด เราส่งเครื่องบินขับไล่ F16 หก ลำเพื่อขึ้นไปตอบโต้เนี่ยนะฮะที่ช่องแถวอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากนั้นถ้าเราดูปฏิบัติการของเราเขมรก็ต้องหลบเหมือนกันตอนนี้
อานม้า
สิบโมงห้าสิบแปด นาที F16 ยิงแล้ว คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
โดยการยิงครั้งนี้ก็เห็นว่าเป็นกองบังคับการกองพลน้อยสนับสนุนหน่วยรบของเขาหน่วยที่แปดกับหน่วยที่เก้าถูกทำลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว และ เราเองก็ต้องส่งกำลังใจให้กับกองทัพไทยเราเหมือนกันยืนยันนะฮะว่า F16 หลังจากทิ้งไข่เรียบร้อยแล้วกองทัพอากาศไทยยืนยัน F16 ของไทยกลับบ้านปลอดภัยครบทุกลำหลังจากจัดส่งด่วนทิ้งไข่ทำลายกองพลน้อยของกัมพูชาติดแฮชแท็กกองทัพภาคที่สองนี่ฮะ ขณะเดียวกันเมื่อของเราปลอดภัยก็ต้องให้กำลังใจเพราะอย่างที่บอกคุณเปิดเราก็โต้และก็การโต้ของเรา ก็แน่นอนทำตามยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของทหารล่าสุดฝั่งพวกเขาคุณผู้ชมฮะ พยายามยิงถล่มกลับมาที่บ้านของเราเหมือนกันอุบลราชธานีอีกจุดหนึ่งที่ไหนอะไรยังไง
จุดนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นวินาทีของชาวบ้านค่ะอยู่ในพื้นที่อุบลนะคะเห็นแรงระเบิดแล้วก็เสียงระเบิดค่ะจนชาวบ้านต้องวิ่งหนี
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับทำไมทหารไทยถึงต้อง ต้องเปิดฉากคุณผู้ชมดูสิ่งที่เขาทำ มันน่ากลัวมากนะคือถ้าใครเคยทำข่าวในภาวะสงครามแบบนี้เสียงสั่นสะเทือนเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันแรงจนกระทั่งใจคอเนี่ยไม่สู้ดีล่าสุดวันนี้หลังจากที่มีการโพสต์ภาพนี้ออกมาเราได้ต่อสายไปหาคุณไอราดานะฮะซึ่งเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดคุณไอราดาทีมงานเปิดเสียงคอคอไว้ด้วยฮะบอกว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับที่น้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีตอน สิบโมงบ้านเขาอยู่กันสิบคนได้ยินเสียงปืนและเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวหลังจากนั้นสะเก็ดระเบิดต่างๆเริ่มตกลงมาคุณผู้ชมครับเจ้าตัวบอกกับเราว่าครอบครัวต่างพากันวิ่งหนีตายกันอลหม่านอพยพมาปลอดภัยแล้วนะฮะเห็นบอกว่าคนในชุมชนเนี่ยจะยังไม่ยอมกลับไปเพราะกลัวระเบิดจะตกใส่อีกขณะเดียวกันเขาส่งภาพนิ่งมาให้เราดูนะฮะเดี๋ยวทีมงานเปิดคู่กับภาพนิ่งเลยนะฮะภาพนิ่งละแวกบ้านของเขาที่มีสะเก็ดระเบิดจากกัมพูชาตกลงมาใส่ต้นไม้จนกระทั่งกิ่งหักโค่นนี่ฮะแล้วก็มีเสียงคุณไอราดาตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะฮะที่ให้ดูภาพนี้และขออนุญาตไม่บอกจุดว่าจุดอพยพอยู่ที่ไหนเพื่อความปลอดภัยของคนไทยเราฟังเสียงสัมภาษณ์ไอราดาฮะบ้านเขาฮะ
ค่ะ
มันลงมาที่หน้าบ้านเราเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ มันรัศมีลูกที่มันลงมันอยู่ห่างมันอยู่ในตัวกลางบ้านค่ะ
ครับ
แล้วก็มันมีหลายลูกค่ะ มันเหมือนชิ้นส่วนอีกส่วนหนึ่งที่มันมันอยู่ห่างจากบ้านหนูห้าสิบเมตร เป็นสติของมันนะคะ
อืม อืม มันก็
แต่ว่าตัวลูกของมันเองอ่ะ มันอยู่กลางบ้านค่ะ
อืม แล้ว แล้วตอนนั้นก็คือว่าเราก็พยายามที่จะวิ่งหนีกันทั้งบ้านเลย ตอนนั้นอยู่กันกี่คนบ้างอะครับ?
นับสิบชีวิตได้ค่ะ
โอ้โฮ สิบ ชีวิตเลย แล้วตอนนั้นชาวบ้านเป็นไงบ้างครับ ก็คือทยอยวิ่งกัน
คือตอนนั้นชาวบ้านทำตัวเก็บข้าวของกันหมดนะคะรอแค่ว่าทางทางผู้นำสั่งว่าให้อพยพออกจากพื้นที่ค่ะ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้จากตัวถามเขาเพราะว่าที่อยู่ทางบ้านก็บอกว่ายังยังได้ยินเสียงปืน
คุณผู้ชมครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องตามแนวชายแดนด้วยนะครับเพราะว่ารู้เลยว่าทุกท่านขวัญหนีดีฝ่อแต่แน่นอนที่สุดเขาก็ขวัญหนีดีฝ่อไม่ได้แพ้เราเหมือนกันล่าสุดพี่น้องอุบลที่ช่องบกครับนี่คือบรรยากาศที่พี่น้องถ่ายกันเอาไว้กับนาทีการอพยพคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่เมื่อฮุนเซนกับลูกทำแบบนี้ผมก็เชื่อว่าคงอีกไม่นานผมไม่ได้วิเคราะห์เองนะฮะเรื่องแบบนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามีคนวิเคราะห์ว่าไม่นานทั้งฮุนเซนและลูกต้องจบนี่ฮะมีเสียงไหมครับถ้ามีดูเด็กนะฮะขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลเอ่อขออภัยโรงเรียนน้ำยืนคุณผู้ชมทีมงานตัดภาพไปที่โรงเรียนได้เลยครับที่โรงเรียนเองเด็กๆเองก็หวาดผวาตกใจเหมือนกันนะฮะเห็นบอกว่าต้องมีการอพยพกันเนี่ยนะฮะนะเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ โรงเรียน ค่ะ
อ๋อนี่ฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเนี่ยนะฮะว่า มันไม่ได้จบเพียงเท่านี้
ค่ะ
เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยยังมีโซนอื่นๆอย่างที่เรากำลังคุยกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะในพื้นที่นี้ยังมีผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะแต่ผมขออนุญาตเดี๋ยวเราไปกันทีละเปาะล่าสุดผมอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้สักนิดหนึ่งทีมงานเเปิดปฏิบัติการที่วันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกพนาแค้วปลอดทุกข์สรุปสถานการณ์ไทยตอบโต้นะฮะการโจมตีกัมพูชาขึ้นมาสักนิดหนึ่งและเดี๋ยวเราจะไปที่สถานทูตวันนี้เราประมวลเหตุการณ์ที่วันนี้เป็นการสรุปปฏิบัติการการทิ้งไข่เนี่ยนะฮะ โดยสรุปสถานการณ์ไทยตอบตอบโต้การโจมตีของกัมพูชานี่ครับอ้าวอ่านหน่อยซิเป็นยังไง
ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมเอาเฉพาะเอาที่ช่องบกก่อนนะ
ตอนนี้สรุปก็คือช่องบกสองฝ่ายณขณะนี้กำลังตึงกำลังกันอยู่ส่วนช่องอานม้า F16 ทิ้งไข่ไปเรียบร้อยในที่ตั้งกัมพูชาสำเร็จ F16 ทั้งหมดกลับมาอย่างปลอดภัยพื้นที่ซัมแต่กันทรารักษ์ใช้รถถังตีแล้วนะฮะแล้วก็สามารถยึดพื้นที่ของเขมรกลับมาจุดตรวจการจุดอื่นๆใช้ F16 เนี่ยอย่างที่บอกปฏิบัติการสำเร็จโดยรู้ร่วงอีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรวจการสัตตาโสมตรงนี้ทำลายรถถังกัมพูชาได้ทั้งหมดสองคันนะฮะนี่คือภาพรวมต่อมาครับหน้าที่สองต่อเลยครับ
ค่ะ
เขาพระวิหารจุดวัดแก้วคุณผู้ชมครับใช้รถถังระดมยิงจนกระทั่งส่งทหารราบเข้ายึดทางฝั่งพื้นที่ได้เรียบร้อยภูมะเขือเดี๋ยวเราจะให้ดูสถานการณ์จริงด้วยภูมะเขือตัดกระเช้ากระเช้านี้สำคัญยังไงมันคือกระเช้าที่เขมรมันจะส่งเสบียงตัดมันทิ้งไม่ให้มันขึ้นมาและเดี๋ยวจะได้มาลงลึกในช่วงสองด้วยนะฮะภูมะเขือที่คุณผู้ชมเห็นกระเช้าตรงนี้จริงๆเขมรเนี่ยพื้นที่เขาเนี่ยอยู่ต่ำคนอยู่ต่ำเนี่ยมันจะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเราตัดมันทิ้งเลยเพื่อที่จะได้ขึ้นมาไม่ได้แล้วช่องจอมตอนนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยยังมีการประทะกันอยู่พื้นที่ปราสาทตาควายในฝั่งกัมพูชาเห็นบอกว่าตอนนี้ก็ยังเกิดเรื่องของการประทะและ ทั้งหมดนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้